ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีต่อสู้ป่าชิงโต้ สัตว์วิญญาณวัวอสรพิษมรกตเพื่อเอาไว้ฟาร์มวงแหวนเจ้ามังกรเดชสวรรค์จะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเกม Ni no Kuni Cross Worlds Seven Knights 2 Ragnarok X Next Generation Genshin Impact Summoner War และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายถ้าอยากรู้ว่าเกมไหนสามารถเติมได้ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ FANPAGE Facebook PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับในการต่อสู้สัตว์วิญญาณวัวอสรพิษมรกตนี้นะครับผมก็จะแนะนำทีมง่ายๆที่คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะมีกันทุกๆคนซึ่งตัวละครที่มีในทีมนี้นะฮะก็จะมีมิงเซนจี้วงแหวนที่เราเลือกใช้งานก็จะเป็น 222 อีกอันนึงเนี่ยจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับที่เราเล่นเป็นสายนี้เพราะว่าเราจะ skill ของวิญญาณที่ 1 เราก็จะเอาเป็นสายลมยั่วยวนซึ่งผลของ skill นี้นะฮะจะทำให้ศัตรูติดสถานะฝันสลายเมื่อศัตรูมีสถานะนี้เวลาเขาถูกโจมตีด้วย skill จะถูกสุ่มลดแถบ turn ตั้งแต่ 12-14% ปะทุได้ 1 ครั้งต่อ 1 turn หลังจากกระตุ้น 2 ครั้งแล้วจะลบสถานะนี้ไปแล้วก็ผลของ skill นี้นะครับก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนลดแถบ turn ด้วยนะอีกอย่างข้อดีของ skill นี้นะครับหากฝันสลายตีลดเป้าหมายถึงจุดต่ำสุดของแถบ turn จะปล่อยใบให้ 2 turn ด้วยกันนะครับแต่การที่เราจะทำให้ถึงจุดต่ำสุดของแถบลงมือเนี่ยจะค่อนข้างยากหน่อยโดยพื้นฐานก็เอามาลดแถบ turn นั่นแหละส่วน skill วิญญาณที่ 2 ก็จะเอามาเพิ่มพลังจิตของตัวละครเขาตัวละครถัดมาที่ใช้ก็จะเป็นกุยเม่ยตัวนี้ก็จะเอามาเพิ่มแถบ turn แล้วก็มาโจมตีทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเจ็บสาหัสตัวถัดมาตัวที่ 3 ก็จะใช้เป็นไปเฉินเซียงเราก็จะใส่วงแหวนเป็น 1121 นะครับผมหลักๆเลยก็คือเราจะเอามาเร่ง turn เนาะและตัวละครถัดมานะครับตัวละครที่ 4 ก็จะใช้เป็นออสการ์เนี่ยเราจะใช้วงแหวนเป็น 1221 ตัวนี้เราก็จะเอามาเพิ่มพลังงานวิญญาณและส่วน skill วิญญาณที่2เนี่ยที่ใช้เป็น 2 เพราะว่าเราจะให้เขาเก็บ stack ไส้กรอกนะครับซึ่ง damage ที่เขาได้รับเนี่ยก็จะลดลงส่วน skill วิญญาณที่ 3โจมตีปกติเราก็จะเอามา heal เลือดเนาะตัวละครถัดมาตัวที่ 5 ก็จะใช้เป็นสุยปิงเอ๋อวงแหวนที่เลือกใช้งานก็จะเป็น 2211 หลักๆที่ใช้สุยปิงเอ๋อนะครับเป็นเพราะว่าเราจะมาลดแถบ turn ของศัตรูลดลงถ้า skill ไม่ได้เขาตีธรรมดาสามารถลด speed ของศัตรูได้นะครับแต่พื้นฐานเอามาลดแถบ turn ของศัตรูลดลงอยู่แล้วเนาะแล้วก็เอามาดีดน้ำแข็งใส่ศัตรูนะครับรวมถึง skill วิญญาณที่ 4 เราจะให้เขาเปิดโล่เพื่อทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดสถานะแช่แข็งเวลาเขามาตีฝ่ายเรานะครับผมอีกตัวละครหนึ่งนะครับตัวละครทำ damage ก็จะเป็นถังซานอาวุธลับอย่าลืมใส่เข็มมรสุมบุปผาเพื่อทำ damage แล้วก็อย่าลืมใส่ล่าวิญญาณปิดชีพเพื่อเอาไว้ตีหมู่เราจะให้ศัตรูติดใบก่อนในช่วงแรกจากผลของมิงเซินจี้เมื่อเห็นทีมของตัวละครเป็นแบบนี้แล้วนะครับด้วยความที่ว่าเราเล่นเป็นทีมลด speed ของศัตรูลดลงใช่ไหมคือความสามารถของสัตว์วิญญาณในด่านนี้นะครับถ้าเรายังทำการสู้ให้เพิ่มเลเวลเขาจะมีเงื่อนไขก็คืออย่าให้ฝั่งเขาใช้พลังงานวิญญาณเกิน 9 แต้มฉะนั้นเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาเนี่ยไม่ได้ใช้งานพลังงานวิญญาณในส่วนของ monster ที่เราเจอถ้าเป็นผึ้งพิษเนี่ยเขาจะฟื้นฟูพลังงานวิญญาณให้เพื่อนนะครับที่เราเอาปู่ใบมิงเซนจีมาเนี่ยเป็นเพราะว่า เราจะให้เขาใส่ใบตัวผึ้ง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลิง ตัวลิงเนี่ยค่อนข้างป่วนนะครับ เพราะทุกการที่เราปล่อย skill หมู่ ลิงเนี่ยก็จะมาโดดตบ ฉะนั้นทางแก้ก็เลยต้องใส่ซุยปิงเอ๋อเพื่อทำให้เขาติดสถานะแช่แข็ง อันนี้ก็ต้องอาศัยดวงด้วยนะ โดยพื้นฐานแล้วอ่ะ บอสนะครับเขาจะไม่ติดสถานะพวก stun หรือพวกใบแต่ถ้าเป็นสถานะอื่นๆ อย่างลด speed หรือสถานะฝันสลายลด damage อะไรพวกนี้ยังติดอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นลูกน้องเนี่ยเขาจะติดสถานะหมด การเล่นมาถึงเนี่ยเราก็จะให้หมิงเซนจีนะครับปล่อยใช้งาน skill ของวิญญาณที่1นะครับทำให้ศัตรูติดสถานะฝันสลายเนาะเมื่อโดนโจมตีก็จะถูกลดแถบ turn ลดลงนะครับในการสู้เราก็ต้องให้แถบลงมือของเขาเนี่ยช้าที่สุดนะครับเราก็เลยต้องเอามาเร่งแถบ turn แล้วก็มาโจมตีศัตรูนะครับให้ลดแถบ turn เข้าไปอีก โดยพื้นฐานแล้วก็จะมีใช้ซุยปิงเอ๋อนะครับโจมตีลดแถบ turn ของศัตรูลดลง แต่ใน turn แรกเนี่ยเราต้องเปิด buff โล่หมู่ก่อนนะครับเพื่อให้เวลานั้นตัวละครอื่นๆปล่อย skill หมู่ใช่ไหมลิงโดดมาตีก็จะได้ติดแข็งนะครับอันนี้ก็ต้องหวังดวงด้วยนะ แล้วก็ถ้ามาถึง turn สังสารอาวุธลับ เราก็ต้องอาศัยดวง ให้ผึ้งเนี่ยเขาโดนลดแถบลงมือ ไปสุดขอบเพื่อที่จะได้ติดสถานะใบแต่ยิงสามารถตัดสินได้ตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วละครับมาถึงบัวเขาก็จะปล่อย skill ก่อนใช่ไหมสุยปิงเอ๋อก็จะดีดน้ำแข็งใส่ศัตรูเราก็ดูว่าเขาดีดใส่ตัวไหนนะครับ ดีดใส่ตัวละครที่เราต้องการหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวเราลองปล่อยไปก่อน ตูมิ่งตัน อันนี้เขาไม่ติดสถานะนะครับ บอกเลยว่าก็ค่อนข้างแย่นะครับ การต่อสู้แบบข้ามระดับนี้นะครับ อาจจะต้องอาศัยสู้หลายรอบ แต่ที่จริงเนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากผ่านง่ายๆ สามารถทำวงแหวนให้ถึงแสนปีได้ การเล่นด่านนี้ก็จะค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะจะลดแถบ turn ได้เยอะ เร่ง speed ไปครับ แล้วเราก็เปิดปั๊บนะครับ เพิ่มพลังงานวิญญาณ อันนี้เราก็จะเปิดโลกนะครับ เปิดโล่ แล้วก็ให้ถังซานนะครับ ยิงตูมิ่งตัน บับ ติดใบแล้วเห็นไหมครับ เมื่อเขาใบแล้วอย่างเงี้ย เราก็กดใช้งานไปต่อได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นการวนลูปแล้วนะครับ หลักๆเลยก็คือเราจะใบเขาก่อน ที่เหลือเนี่ยเราก็จะดีดน้ำแข็งใส่เขานะครับ แต่อย่างที่เกริ่นว่าบอสเนี่ยจะไม่ติดสถานะพวกแช่แข็งมึนงง แต่ถ้าเป็นในเรื่องพิษหรือฝันสลายเนี่ยเขาก็ยังติดอยู่นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ เปิด buff ไส้กรอกไปครับ เพิ่มพลังงานวิญญาณ แล้วก็สุยปิงเอ๋อนะครับ ใช้งาน skill หมู่ ลด speed ของศัตรูนะครับ จากนั้นเนี่ยถังซานอาวุธลับก็ยิงได้เลยนะ ยิงมังกรนะครับวัว <laughs> วัวหรือมังกร ต้องวัวสิ แถบลงมือนะครับ จึง เร่งแถบ turn ไปอีก ได้ turn มาก็ปล่อยไป จากนั้นเราก็ auto แล้วนะครับ ส่วนการ auto เนี่ยเดี๋ยวเราจะ ตั้งแบบนี้นะครับ อุ๊ยผิด มารอสูรเนี่ย เร่งแถบ turn อย่างเดียวไปก่อนนะครับผม มิงซันจี้ปล่อยแค่ skill หมู่นะครับ แล้วก็ไปเฉิงเซียงเนี่ยเราก็จะ skill เร่งแถบ turn นะครับนอกนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงหลักๆเนี่ยแหละครับผม แต่ตะกี้ดวงค่อนข้างแย่นะ เพราะว่าเราจะเน้นหลักๆไปที่ ลดแถบลงมือของศัตรูลดลงใช่ไหม แต่บางทีน้ำแข็งดีดไม่ถูกตัวนะครับเราก็จะเจ็บหนัก อย่างอันเนี้ย ถ้าลิง หลุดออกมาใช่ไหมครับมีโอกาสที่เราต้องเล่นใหม่ค่อนข้างสูงนะครับเราต้องทำให้เขาติดแช่แข็งตลอดต่อไปเรื่อยๆนะครับ การเล่นทีมแบบนี้ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับ นอกนั้นก็ปล่อยออโต้ไปได้เลยนะ
这就是万劫不复。地狱魍魉。
起风！
恢复大香肠。
暴雪将至。
机关不尽，克敌不休。
踏入深渊。
你逃得掉吗？
灵焰俯冲。暴雪将至。
机关不尽，克敌不休。
这就是万劫不复，地狱魍魉。
起风！
香肠环保。
冰雪风暴！
暴雨梨花针。
夜深眠，你的影子已经背叛了你。
这么轻易就被冻住了。
如此。
雨燕正在翱翔。
踏入深渊。
นี่แหละครับก็จะเป็นแนวทางในการต่อสู้ป่าชิงโต้สัตว์วิญญาณอสรพิษมรกตหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอขอบคุณ ID ของพี่เบียร์มากเลยนะครับที่ให้ยืมมารีวิวกันซึ่งในส่วนของตัวละครอื่นๆเดี๋ยวผมมาเพิ่มเติมให้นะครับ 35,000 ปีได้อยู่ของดีเลยนะเนี่ยแต่ถ้าใจดีก็ 50,000 ปีต้องมาแล้วล่ะไปแล้วครับ